ดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะวันนี้มาพบกันนะครับช่วงบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะมีหนาวเข้ามานะครับแล้วก็มีฝนโปรยๆลงมาด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะก็รักษาสุขภาพ ด้วยกันแล้วกันนะฮะวันนี้มาเป็นผู้บรรยายฟุตบอลข้างสนามนะครับอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ต่างอำเภอนะฮะ ก็ เพื่อนพ้องน้องพี่รู้จักกันนะครับให้มาช่วยนะกีฬาอบตนะครับสิบวันด้วยกันนะครับก็มาหลายวันแล้วนะฮะ วันนี้ก็ ก่อนที่จะเข้าสนามนะครับก็ขออนุญาตนะฮะได้พบปะพูดคุย กับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วกันนะครับ อพอดีขับรถมานะฮะก็ คิด ได้นะครับว่าจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ สองสาม คลิปนะครับที่พูดถึงเรื่องไก่เก่ง อพอดีมี เอฟ ซี นะครับเม้นเข้ามาว่า ไก่เก่งต้องประมาณไหน ถึงจะเรียกว่าเก่งนะครับนิยามของคำว่าไก่เก่งเนี่ยต้องประมาณไหน ผมเชื่อว่า ไก่เก่งเนี่ยมีในใจของทุกคนนะครับ นะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่สรรหา ไก่เก่งกันทั้งนั้นนะครับแต่เก่งของคนเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเนาะ นะฮะพูดตรงๆนะครับ แต่ละซุ้มแต่ละค่ายนะฮะก็อาจจะมีความเก่งที่มันแตกต่างกันนะครับบางคนก็ชอบในเรื่องของเชิงเชิงดีก็บอกว่าเก่งบางคนก็บอกเบอร์แข้งดี ก็เก่งนะฮะบางคนบอก ปากเรียวตีแม่น เก่งอะไรอย่างนี้นะฮะบางคนก็ชอบเชิงบางคนก็ชอบพม่า นะครับสรุปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยมีเก่งอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าให้สุดจริงๆเนี่ย จะให้สุดจริงๆนะ เอาแบบ สุดจริงๆแล้วก็สั้นๆเลยก็คือ เก่งเนี่ยมันต้องแข่งขันในสนามจริงได้ แข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยต้องชนะคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ ชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วได้เงินกลับบ้านเนี่ย อันนี้ถือว่าเก่งสุดนะ ในความคิดของก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่ง แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคน ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะนะ เก่งสุดนี่ก็คือจะต้อง ชนและชนะ ชนะแล้วก็ได้เงินกลับบ้านเนี่ยถือว่าเก่งสุดนะฮะ นะครับข้อนี้คงจะไม่มีใครปฏิเสธแน่นอนนะครับ ดังนั้นคำว่าเก่งเนี่ย มันมีอยู่ในใจของทุกคนนะฮะบางคนก็อาจจะชอบเชิงบางคนก็จะชอบพม่านะฮะลีลาก็ต่างกันนะครับบางคนชอบลีลาบางคนชอบเชิงบางคนชอบ ที่มันปากเร็วตีแม่นบางคนชอบเบอร์แข้งนะความเก่งของแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย จะให้สุดจริงๆมันก็ต้องอย่างผมว่านะฮะ แข่งขัน สนามจริงเสร็จแล้วก็ต้องชนะ คู่ต่อสู้ได้เงินกลับบ้านนะครับจะตีเชิงไหนก็แล้วแต่นะจะเป็นพม่าจะเป็นเชิงจะมีลีลาแบบไหนก็ ไม่ได้ว่า ถ้าแข่งแล้วเนี่ยถ้าชนะเนี่ย มันมีความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าได้เงินกลับบ้านเนี่ยยิ่งจะเป็นความภาคภูมิใจที่มากๆเลยนะครับ ดังนั้น เก่ง ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีในใจอยู่แล้วคำว่าเก่งนะฮะไก่เก่งนะครับ แต่ถ้าจะให้สุดจริงๆนะของทุกคนเลยนะ ก็คือสามารถแข่งขันในสนามจริงได้ นะครับ แล้วก็ได้เงินกลับบ้าน อย่างนี้เก่งแน่นอนนะฮะ ถ้าจะพูดถึงเรื่อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าจะเก่งนะครับ นะฮะพ่อพันธุ์เนี่ยจะมีไฟไม่มีไฟไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจ่ายลูกมาเนี่ย ลูกมีผลงานนะครับ แข่งขันแล้วชนะได้เงินกลับบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่เก่ง ซึ่งพ่อพันธุ์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟหรือไม่อย่างไร ก็มีไฟก็ได้ยิ่งดีนะครับ จะเป็นเครื่องการันตี ถ้าไม่มีไฟก็ไม่เป็นไรฮะ พ่อพันธุ์ที่ไม่มีไฟนะก็จ่ายลูกเก่งก็เยอะแยะนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ที่ยังไม่มีไฟนี่ราคาล้านก็มี นะครับ จะให้สุดก็คือจ่ายลูกมาเนี่ย ลูกจะต้องมีผลงานนะฮะชนะได้เงินกลับบ้าน แม่พันธุ์ก็เช่นกันนะครับ แม่พันธุ์นี่ก็จะพิสูจน์ผลงานทางแม่พันธุ์ ในเรื่องของไฟนี่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ก็จะต้องพิสูจน์ตอนที่จ่ายลูกมานะครับ ลูกมีผลงานนะฮะชนแล้วชนะ ได้เงินกลับบ้าน นั่นคือเก่งนะฮะเก่งทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งลูกนะครับ นิยามคำว่าไก่เก่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว จะให้สุดของคำว่าเก่งก็คือ จะต้องแข่งขันในสนามจริง ชนะคู่ต่อสู้ ได้เงินกลับบ้าน นั่นคือ นิยามของคำว่าเก่งที่สุดนะครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ กับ เอ่อ อี พี นี้นะฮะ อี พี หน้าก็ พบกันเหมือนเดิมนะฮะโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ